ตลอด 40 ปีที่ผ่านมา พอร์ต 60/40 หรือพอร์ตที่มีหุ้น 60%พันธบัตร 40%ถูกมองว่าเป็นสูตรมหัศจรรย์ของนักลงทุนทั่วโลก ทั้งวอร์เรน บัฟเฟตต์และเรย์ ดาลิโอก็เคยพูดถึง แต่หลังจากเงินเฟ้อ ดอกเบี้ย และตลาดที่ผันผวนที่สุดในรอบหลายทศวรรษ คำถามคือ สูตรนี้ยังใช้ได้ไหมในปี 2025 พอร์ต 60/40 คืออะไร พอร์ตนี้ถือหุ้น 60%เพื่อให้โตในระยะยาว ถือพันธบัตร 40%เพื่อรับดอกเบี้ย และลดความผันผวน ในยุคปี 1980 ถึง 2020 มันทำงานดีมาก เพราะดอกเบี้ยลดลงต่อเนื่อง หุ้นเติบโตแรงจากเทคโนโลยี พันธบัตรมักขึ้นเมื่อหุ้นลง แต่โลกหลังปี 2020 เปลี่ยนไปหมดครับ แล้วทำไมพอร์ต 60/40 เริ่มพัง เพราะเงินเฟ้อสูงทำให้พันธบัตรขาดทุนมาก ดอกเบี้ยที่สูงทำให้หุ้นถูกกดราคา ทั้งหุ้นและพันธบัตรร่วงพร้อมกันในปี 2022 นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่า เรายังต้องถือพันธบัตร 40%ไหม เราควรจัดพอร์ตแบบไหนแทน ผมจะพาไปดู 3 ETF ที่นักลงทุนยุคใหม่ใช้แทนสูตรเก่าครับ ETF ตัวที่ 1 SCHD กองทุนหุ้นปันผลคุณภาพสูงจากสหรัฐ รวมหุ้นอย่าง Pepsi Coca-Cola Verizon จ่ายปันผลเฉลี่ย 3-4%ต่อปี และที่สำคัญคือ เสถียรกว่าหุ้นเติบโตล้วน ถ้าสมัยก่อนเราถือ SPY เพื่อให้โต ยุคนี้หลายคนเลือก SCHD เพื่อให้โตแบบมีรายได้ระหว่างทาง ETF ตัวที่ 2 คือ BND หรือ TLT กองทุนตราสารหนี้ทั้งตลาดมันยังคงมีประโยชน์ครับ โดยเฉพาะตอนดอกเบี้ยเริ่มลดลง เราจะได้ทั้งดอกเบี้ยและส่วนต่างราคาที่กลับมาบวก ถ้าอยากให้พอร์ตสมดุลขึ้น ก็ยังควรมีตราสารหนี้ในสัดส่วนที่เหมาะสม ตัวที่ 3 JEPI หรือ QYLD นี่คือ ETF ที่ใช้กลยุทธ์ Cover Call สร้างรายได้ปันผลสูง 7-10%ต่อปี แลกกับการลดโอกาสโตตอนตลาดขึ้นแรง เหมาะกับตลาดที่ไซด์เวย์หรือช่วงที่คุณอยากพักเงินแต่ยังอยากได้ผลตอบแทน วันนี้นักลงทุนสมัยใหม่ไม่ได้ยึดสูตร 60-40 เหมือนเดิมแล้วครับ บางคนปรับเป็นพอร์ต 40-30-30 มันคือแนวคิดใหม่ที่เน้นความยืดหยุ่นมากกว่าสูตรตายตัว เพราะในโลกที่เงินเฟ้อ ดอกเบี้ย และเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่คือเราปรับตัวเร็วแค่ไหน